ก่อน เงยก็ได้มั้งเงยก็ได้
VIP ครับผม ยังไม่ถึงอีกนะฮะ ไม่ให้เวลานอนเนี่ยมันไม่แบบพังแงกกับทุกคนนึกออกไหม
พะแง็กคืออะไรหรอ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Big C TH นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเที่ยว Big C นะครับแต่ว่าก่อนอื่นผมต้องบอกกันเลยว่าช่วงนี้ผมมีปัญหาเรื่องของการนอนมากเลยนะฮะไม่รู้ทุกคนเป็นกันไหมนะก็คือการตื่นมาแล้วก็ปวดคอปวดไหล่นะครับผมปวดเนื้อปวดตัวจนแบบช่วงหลังเนี่ยผมเป็นถี่มากจนคิดว่าผีอำเลยนะผมเลยต้องไป search หาข้อมูลแบบจริงจังเลยนะครับว่าแบบอ๋อที่แท้มันเป็นเพราะว่าหมอนที่เรานอนเนี่ยมันไม่ถูกกับสรีระของเราวันนี้ผมเลยมาทุกคนมาที่ Big C ซึ่งจริงๆไอ้ปัญหาของการนอนตกหมอนแล้วปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยครับความจริงแล้วมันมาจากการที่หมอนเนี่ยไม่พอดีกับสรีระของเราวันนี้ผมเลยพาทุกคนมาที่ Big C เพราะว่าที่ Big C เนี่ยมีหมอนหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกพอดีสรีระของเรามากที่สุดนะครับผมยกตัวอย่างของหมอน Besico เนี่ยนะครับเขาจะมีให้เราเลือกแบบของการนอนหงายนอนตะแคงแล้วก็การนอนคว่ำซึ่งหมอนของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระของเราโดยการโอบรับน้ำหนักตรงช่วงต้นคอได้อย่างสมดุลนะครับผมทำให้เวลาที่เรานอนเนี่ยช่องการหายใจเนี่ยเราเปิดโล่งนะครับผมทำให้สามารถลดอาการของการนอนกรนได้ด้วยนอกจากนั้นยังปราศจากแบคทีเรียนะครับแล้วก็เชื้อราไรฝุ่นอีกด้วยนะครับผมคนเป็นภูมิแพ้นี่ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองให้ดูทีละอันนะครับซึ่งหมอนแบบแรกนะครับก็คือแบบนอนตะแคงความพิเศษของหมอนตัวนี้ก็คือเขาจะทำระดับความสูงให้พอดีกับคอของเรานะครับรับกับกระดูกสันหลังของเราเพื่อให้เวลานอนเนี่ยมันไม่แบบพังแงกกับทุกคนนึกออกไหมมันจะพอดีคอแบบนี้นะครับก็จะหลับสบายมาก
พะแง็กคืออะไรหรอ
ซึ่งไม่ว่าคุณจะนอนตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวานะครับตื่นมาก็จะไม่ปวดหลังแน่นอนครับผมต่อไปจะเป็นหมอนแบบนอนหงายนะครับผมความพิเศษของมันคือสูงพอดีกับไหล่และศีรษะนุ่มยืดหยุ่นได้ดีนะครับผมเหมาะกับสรีระทุกการขยับที่สำคัญคือไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ด้วยนะครับเพราะว่าปราศจากไรฝุ่นนะครับผม
เอาต่อมาจะเป็นหมอนนอนคว่ำนะครับผม
ก่อน
ครับ
เงยก็ได้มั้งเงยก็ได้
ต่อมาจะเป็นหมอนนอนคว่ำนะครับผมซึ่งหมอนแบบนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็คือเตี้ยเป็นพิเศษนั่นแหละครับซึ่งเหมาะกับสรีระของเรานะครับผมเชื่อว่าคนที่นอนคว่ำเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆแล้วที่สำคัญราคานะครับยังแค่299 บาทเท่านั้นถูกสุดๆแต่ที่ Big C เนี่ยยังมีหมอนอีกหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเลือกกัน ครับ ยกตัวอย่างของ Besico เนี่ยนะครับเขาจะมีหมอนแบบ 3D ด้วยนะครับผมรองรับใบหน้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับต่อไปนะครับผม VIP ครับผม ยังไม่ถึงอีกนะฮะ โอเค แล้วก็จะมีหมอนข้างครับผมนี่ 229 บาทเท่านั้น ราคาดีมากแล้วของ Besico ก็จะยังมีหมอนสุญญากาศด้วยนะครับ แปลกใหม่มาก และนี่ก็จะเป็นหมอนแบบที่เราพูดกันไป 3 แบบนะครับผม พี่ชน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  นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีหมอนอีกหลากหลายนะครับ ให้เราเลือกที่ Big C ทุกสาขานะครับผม ก่อนจะจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Big C TH ไว้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมไปแล้วครับ